แต่ว่าโอเค แต่มีอีกอันนึงคือวันที่สามกรกฎานะคะนะคะ อี พี ยี่สิบ ก็คือทาง True Vision ทาง True for You อะค่ะ เขาก็เหมือนกับว่าคิดแคมเปญหนึ่งเพราะว่าเอ่อให้กับ เอ่อแฟนคลับน่าจะประมาณ สามสิบ คนมั้ง
สามสิบค่ะ
สามสิบ คนผู้โชคดีเท่านั้นนะ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปให้เกาะ ติดทุกสื่อของ True
อืม
for You True Vision Hello Production แล้วก็แฟนเพจทุกที่เพื่อจะมาลองมาเล่นเกม
อืม
สามสิบ คนเท่านั้น ฉันจะบอกว่ามัน Exclusive สุดๆ
อยากจะไปนั่งตักฟานอย่างนี้
เออ
เอ อเย้ อ้าย
เดี๋ยวนี้ฟันขายตรง
นั่งข้างฝา
เดี๋ยวนี้ฟันขายตรงตลอดนะเซล
Hard sell ไม่มีเขินอาย
ไม่แต่แต่พอสุดท้ายพอถึงพอเจอจริงๆอ่ะเจอแฟนคลับจริงๆอ่ะตัวเองก็ต้องแบบตื่นเต้น จริงๆแบบไม่รู้จะกอดคนไหนดีแฟนคลับโอ๊ยเอออย่างเงี้ยนึก
เออ